ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่องทำไมไม่นิยมฉีดไขมันที่ปากค่ะ ปัจจุบันเนี่ยใครๆนะคะ ก็ฉีดปากกันทั้งนั้นเลยถูกต้องไหมคะ เพราะว่าพอฉีดแล้วเนี่ยรูปปากของเราก็ได้รูปทรงที่สวยงาม ที่สำคัญเนี่ยสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวปากของเราด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าไขมันตัวเองเนี่ยก็สามารถเอามาฉีดที่ปากได้เหมือนกันค่ะ แต่ทำไมไม่ค่อยเห็นมีใครฉีดกันเลย เป็นเพราะว่าการที่เรานะคะฉีดไขมันที่ปากแล้วทำให้บวมช้ำมากกว่า และต้องพักฟื้นนานกว่า แล้วถ้าหากว่าเราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ชอบรูปทรงที่เราฉีดเข้าไปเลย ไม่สามารถฉีดสลายได้ค่ะ ต้องรอให้น้องไขมันเนี่ยสลายไปเอง แล้วประเด็นคือน้องไขมันเนี่ยสลายยากมากๆค่ะหากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชีย หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไว้พลอยจะมาตอบนะคะ